ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับเด้อ อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มา <coughs> อัปเดตนะครับมาทายคู่บกเงาะนะครับ เอ่อคู่นี้ <coughs> เสียงแหบๆนะครับเป็นไข่อยู่ <laughs> เอ่อคู่นี้มาตัดหญ้าด้วยครับเด้อ เอ่อมาตัดหญ้าแล้วก็เลยอัปเดตโอ้ ยังคือแตนเดี๋ยวมัน อัปเดตก็เลยมาถ่ายอัปเดตนะครับผู้นี่สิผมสิปลูกบะเงาะนะครับอ่าเป็นพืชหลักนะครับอ่าเป็นต้นไม้ต้นหลักนะครับเด้อ อ่าเงาะ อ่าเป็นเงาะโรงเรียนนะครับเนาะ อันนี้เอาเงาะก็สิอายุประมาณสี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนสามเดือนสี่เดือนสี่เดือนประมาณนี้นะครับ <coughs> มันย้อนแสงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงหรือเปล่าจักโมงแล้วครับ อัน สี่โมงห้าโมงนะครับประมาณนี้สี่โมงห้าโมงเช้านะครับเพราะต้องมีแดดมื้อนี้นะครับก็เลยมามา อ่ามาตัดหญ้านะครับมาตัดหญ้าแล้วก็อ่า ตัดเสร็จก็เลยอัปเดตนะครับก็เลยตกแต่ง ตกแต่งสวนไปนะครับ อ่ากล้วยนี่ผมก็สิตัดออกนะครับเหลือไปอ่า ต้นหนึ่งนะครับเหลือต้นหนึ่งแต่ที่เห็นที่มีสองต้นนี่ก็คืออ่า เป็นอ่ามันออกเครือแล้วครับมันออกเครือแล้วที่นี่ล่อ ที่นี่ก็เลยปล่อยปล่อยเพิ่มขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้เป็นรุ่นต่อไปนะครับ <coughs> อันนี้เป็นบะเงาะนะครับบะเงาะนะครับ อันนี้เป็นเงาะนะครับเงาะเงาะโรงเรียนนะครับอายุสี่เดือนเนี่ยแหละนะประมาณสี่เดือน นี่เครื่องตัดหญ้าผม เพิ่งตัดหญ้าเสร็จครับก็เลยก็มีบักฮุ้งนะครับ ปลูกบักฮุ้งบักเงาะกล้วยนะครับแล้วก็มีทุเรียนนํนะครับเดี๋ยวยางไปทางนี้เบิ่งนะครับเดี๋ยวยางกลับขึ้นมานะครับ <coughs> ที่มีแล้วก็อ้อมกระเบื้องนะครับอ้อมกระเบื้องกันปลาเป็นบืนออกนะครับแต่ก็ได้ผลอยู่ ถามว่าได้ผลว่าได้ผลครับผมอ้อม อ่า แผ่นไว้ว่าสิอ้อมนะครับกระเบื้องว่าสิอ้อมรอบหน้านะครับเด้อ อ้อมขึ้นไปสูงๆพุ่นจะสุดหน้าพุ่นล่ะครับ สุดสายจนว่าฮอดบ้านพุ่น นะครับที่แผ่นไว้นะครับ ว่าสิเอ่อ ปล่อยกบนะครับปล่อยกบบ่บ่แม่นเลี้ยงนะครับปล่อยว่าสิซื้อกบมาปล่อยแล้วก็ให้มันเต้นอยู่ในนี่ไหมครับอยู่ในพื้นที่เจ้าของก็คืออ้อมกระเบื้องไว้ นะครับ <coughs> อันนี้เป็นเงาะอีกต้นหนึ่งครับ เงาะเงาะมีนี่มีอยู่ ห้าห้าหรือหกต้นนี่แหละครับห้าห้าต้นหรือหกต้นนี่ประมาณนี้ห้าต้นครับอันนี้จะเป็นเงาะอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็มี น้ำที่อามาก็ ไหลออกไหลออกตรงนี้ครับตรงนี้มันจะเป็นแอ่งอยู่ที่ที่จริงผมฝังท่อไป บัดเทเมโคขุดลงนะครับบัดที่นี่ฝังฝังไว้มันก็เลยอันนั้น อ่ะนี่มันไหลหลอดลูกกระเบื้องไป ลูกกระเบื้องไป แล้วก็สิมีอ่าบักสมโอนะครับใหญ่มากครับสมโอตัวนี้ ใหญ่มาก นะครับ อ่า ทางทางนี้ก็สิอ่านี่ครับ ประมาณนี้ ไปจุดสุดเลยนะครับอ้อมฟังทางนี้กระเบื้องนะครับกันปลาบืนออกนะครับให้ปลามันอยู่แต่ใน พื้นที่ของนะครับ งูนี่เอ่อคู่นี่ผลไม้ก็สิมีเอ่อมีเงาะนะครับเงาะมีกล้วยช่วงนี้ก็กล้วยเป็นหลักนะครับกล้วยก็บักฮุงนะครับ อ่ากล้วยบักฮุง เอ่อเงาะนะครับแล้วก็มีส้มโอเนาะส้มโอเป็นเอ่อ เอ่อแดงเอียงก็ทับทิมสยามนะครับส้มโอเป็นทับทิมสยามนะครับมีต้นหนึ่งนะครับ <coughs> ง่ายมาจากข้างบนข้างบนปลูกแล้วมันบ่อัน มันว่าไงไหมครับปลูกไงมันเป็นดินเหนียวก็เลยง่ายลงมานี่ดินดีกว่านะครับ ก็เลยติดนะครับง่ายมาก นะฮะ กล้วยก็จะเป็นอันนี้ เขี้ยค่อนข้างทีนะครับ เขี้ยมันที อ่ากล้วยมันอ่า ต้นเตี้ยนะครับต้นเตี้ยนะครับผมตอนออกนะครับต้นเตี้ยกล้วยเขี้ยทีนะครับ มันสิบ่เอ่อ ซุมเนี่ย <coughs> สิเขี้ยอันนั้นกว่า เขี้ยสีไงกว่านะครับ สูงกว่าแต่จำนวนหวีนะสำคัญครับหวีอยู่ประมาณสิบ สิบหวีสิบกว่าหวีนะครับเดี๋ยวสิค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ อ่าผมก็สิเฮ็ดอ่า อันนี้กระเบื้อง เพิ่งหอมมาหอดนี่นะครับเดี๋ยวสิได้เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆอีกอยู่อันนี้มีการตกแต่งนะครับเนี่ยผมก็ตัดออกนะครับ ตัดออก ตัดลูกมันออกมาเลยครับตัดลูกมันออกมาเลยแล้วก็จงไว้ตา ต้นที่สี่เอาเป็นรุ่นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเงาะนะครับเงาะ เงาะผมเพิ่งกำลังหามุมมันมันที่มันประหย่อนแสงนะครับ เงาะ <coughs> กล้วยกล้วยนี่คนตัด ตัดแต่งเอาออกหมดเลยครับเอาออกหมดเลย ผมตัดแต่งกิ่งผมผมตัดเอาออกหมดเลยจงไว้แค่เอ่อต้นเดียวพอนะครับ ตัดออก พอตัดออกเสร็จแล้วก็สิเฮ็ดเป็นอ่า ชิ้นน้อยๆนะครับเด้อ <coughs> เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆเพื่อที่จะให้มันย่อยสลายเพื่อที่ให้มันย่อยไวนะครับอ่าถ้าสังเกตเบิ่งเด้อผู้ใดตัด ตัดกล้วย ตัดกล้วยเราทิ่มอ่า ทิ่มให้มันเป็นอ่าลำใหญ่ๆไหมครับทิ่มทิ่มไปเลยจังซี่นะก็ถามว่าย่อยบ่ย่อยครับย่อย มันก็ย่อยสลายอยู่แต่ว่ามัน มันใส่เวลาโดนแล้วมันก็เป็นก้อนเป็นก้อนโคโลคิเลอยู่ไหมครับแล้วย่ำเฮายางมาจังซี่นะถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่มันก็กลายเป็นปุ๋ยย่อย นะครับ เป็นต้อนน้อยๆเลยนะครับตัดออกนะครับ ตัดออกหมดครับตัดออกหมด <coughs> นี่ถ้าถ้าเฮาบ่อันนั้นที่นี่ที่เป็นแม่มันที่ผมตัดเอาหวีไปกินนะครับ เอาเครื่องออกกิน แล้วก็ นี่มันก็สิเป็นก้อนจังซี่ไหมครับ เป็นเส้นเป็นหยังสิย่ามเฮาถิ่มไว้เป็นอันอันนี้ไง เพราะ <coughs> ที่นี่ก็เลย เปลี่ยนวิธีเป็นสับเป็นชิ้นน้อยๆนะครับแล้วชิ้นน้อยๆก็บอกกองไว้ครับย้ายย้ายย้ายถิ่มไว้นี่มันก็กลายเป็นปุ๋ยไม่ได้มันย่อยสลายมันสิความรู้สึกผมมันดีกว่านะอ่าใส่เข้ามาเออ อ่าความรู้สึกส่วนตัวนะครับมันสิดีกว่าสำหรับผมนะครับ อ่าที่เฮ็ดให้อ่าจุลินทรีย์มันย่อยนะครับมันย่อยไวนะครับมันย่อยไว แล้วก็บ่เกะกะเฮานำจังซี่ไหมครับบ่เกะกะเฮานำ แล้วก็เฮ็ดให้มันสะอาดตาขึ้นนะครับเพราะถ้าเฮาวางไว้จังซี่นะครับทิ่มไปเลยจังซี่มันก็เป็นก้อนละเกะละกะนะครับถ้าเฮา เอ่อ ซับนะครับ ซับเอาเอ่อมีดซับนะครับมัน กล้วยอันท่อนนี้ไงย่ำผมตัดหวีผมก็ซับเลยครับนะครับ <coughs> ถ้าเฮาซับมันก็สิดีกว่ารายละเอียดอันดีกว่านะครับ มันก็สิดีกว่าเบิ่งเอ่อง่าย งามตากว่ากันจังซี่นะครับ แต่ของไผมีหลายก็สิ ต้องหาหม้องว่างนะครับไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยคอกนะครับเฮ็ดเฮ็ดเป็นปุ๋ยชีวภาพเนาะปุ๋ยปุ๋ยเอ่ออันนั้นเนาะ ปุ๋ยหมักจังซี่เนาะครับหาไผมีก็เอาไปว่างถิ่มร่ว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 มกันไปเนาะเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักเนาะครับต้องผมก็ อันนี้มันอยู่คู่คันนานะครับ ก็เลยอันเป็นคันแท้นะครับก็เลย อันนั้น เอาเอ่ออันนี้ดีกว่านะครับก็เลยสับสับสับให้ถิ่มมันลงนี่นะครับย่ามตัดหญ้าก็ มันบ่เกี่ยวบ่พันจังซี่นะครับบ่พันใบตัดหญ้านะครับ กล้วยก็เลยสับเวลาตัดหญ้าผมก็มาตกแต่งหรือย่างผ่านผมก็มาตกแต่งจังซี่นะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะ <coughs> อันนี้ก็สิมีทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็มีอยู่สองต้นนะครับ เงาะมันไต่ครับเงาะเอามาปลูก ปลูกแล้วมันก็มันไต่ไต่อยู่สองต้นผมก็เลยเอา ไต่ก็เลยลองลองเอาทุเรียนมาลงมาเบิ่งนะครับเป็นทุเรียนต้นน้อยๆนะครับปลูกเดี๋ยวสิเราเอาดินมา เติมให้อยู่อ่าเพราะว่าโดนแล้ว อันทุเรียนอันนี้ก็ประมาณ เดือนกว่าๆหรือสองเดือนแล้วนะครับเดือนกว่าๆนะครับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบกว่านะครับ อีกประมาณสิบมื้อสิบกว่ามื้อนะครับก็สิครบสองเดือนเต็ม นะครับจะได้อัปเดตให้เบิ่ง นะครับ นี่ฮะกล้วยซุ้มนี้กับท่านท่านในอนันต์เบิ่ง นะครับ นี่ นี่ก็เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับทุเรียนอันนี้กล้วยเป็นกล้วยพระเทพนะครับเด้อ เป็นกล้วยพระเทพอันนี้เขาเขาก็บ่งามดอก <laughs> เขาบ่งามนะครับ เพราะค่อยได้สนใจเรื่องเขาในนะครับเดี๋ยวปีหน้าก็สิเปลี่ยนหม่องนี้พื้นที่หม่องนี้ละ แล้วสิได้เอาเอ่อบักซีดามาปลูกนะครับ เดี๋ยวสิค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนอ่า เปลี่ยนไปเรื่อยๆพื้นที่นะครับเดี๋ยวก็มีแผนเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดอยู่สองคนเนี่ยครับสองเฒ่า นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนนี่ก็แตกยอดดีครับแตกยอดดีเงาะก็แตกยอดดีนะครับ เห็นบ่ นะฮะแตกยอดดี ยอดออกมาดีครับยอดซุ้มใบนี่นี่ก็เป็นเหลืองๆจังน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็อันนั้นดีขึ้นไปเรื่อยๆเองนะครับ ว่าแต่บ่ตายนะเดี๋ยวหาวิธีแก้มันไปเรื่อยๆนะ ถ้าเงาะส่วนเงาะนี่ เงาะนี่สินั่นอ่าดีครับเงาะนี่สิแตกดีครับเพราะว่าคู่นี้เคยปลูกเงาะมารอบนึงแล้วแต่ที่ว่าผมว่าไฟไหม้นั่นแหละไฟไหม้ไปเคยลงคลิปไปแล้วครับเป็นคลิปที่ไฟไหม้ไปเมื่อช่วงต้นปีนะครับเด้อ พระเจ้าเผาทางพุทธอะครับมันลามมา ประมาณว่าจุดไฟเผาแล้วก็ ปล่อยทิ้งนะครับ ปล่อยทิ้งแล้วก็มันเลยลามมาฮอดพี่นะครับผมก็ได้ละได้ขึ้นไปดับพุ่น นะครับ มันก็เลย ไฟใหม่เป็นปัจที่นี่บักเงาะปลูกไปปีกว่าสองปีนะครับมันก็เป็นกิ่งตอนเนาะ เอากิ่งตอนกิ่งทับกิ่งเนาะครับมันก็แตกขึ้นมาใหม่อยู่แต่ว่า กิ่งที่ทาบไปแล้วนั้นมันมันตายแล้วนะครับ มันตาย อันนี้ก็เป็นสองกิ่งนี่ กิ่งทาบ ผมไม่รู้กิ่งใดว่าผมไม่รู้ว่ากิ่งใดอันไหนจะเป็นติดตาไม่รู้ว่าอันใดเป็นติดตาอันใดเป็นของมันอยู่นี่ครับเนี่ย อันนี้สิได้ตัดทิ้งนี่ คิดว่านี่เบื้องจากแผลนะครับเนาะ อันตัวนี้สิเป็นแผลติดตานะครับ จะสิได้จ้งไว้นะครับจ้งไว้ทั้งสองแหละแต่ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่มันย้อนแสงเนาะ อะไร นะฮะ เบื้องบ่ออกนะครับในกล่อง ฝั่งนี้น่าจะเป็นแผลติดตานะครับเอ่อฝั่งนี้น่าจะเป็นแผลแผลเป็นอันอันนั้นที่มันงอกขึ้นมานะครับ เท่าที่เบื้องจากแผลมันเนาะ ผมก็เลยปล่อยไว้ทั้งสอง ผมบ่ฮู้คือกันว่าอันนั้นถ้าตัดที่ตัดผิดก็สิได้อันนั้นนะนะ เสียถิ่มซื่อๆนะครับก็เลยปล่อยเลยบ่เป็นหยังนะครับ ว่าแต่มันใหญ่ให้ฮะ <coughs> นี่ครับนี่เงาะครับ เอาขออนุญาตด้วยครับ ว่าสำบาย <laughs> ขออนุญาตขอโทษครับ อ่าอันนี้กล้วยกล้วยก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับเด้ออันนี้กำลังแท่งปีออกมานะครับเอ่อเขาเอิ้นหยัง อ่า นี่ครับปีกำลังออกมา สุดแล้วเป็นปีต้นใหญ่ ครับ กล้วยซุ้มนี่พะยะอวบนะครับ แต่บักฮุ้งนี่ <coughs> ปลูกแล้วปลูกอีกนะครับบักฮุ้งนี่มันอันนั้นเอ่อ เอ่ออย่างไร มันไอ้ ห้างต้นก็เฮื่อมมันตายมันยังนั่นสินะครับก็เลยปลูกไปเรื่อยๆปลูกต้นใดใหญ่ก็ปล่อยไปต้นใดน้อยๆก็ซื้อมาปลูกใหม่นะครับ มาปลูกเรื่อยๆนะครับข้างล่างนี่ก็มีปลาคออยู่ครับ บางหันมันมาอยู่ ปลาคอก็ได้ แต่ตอนนี้อัน มื้อนี้บ่มานะครับตัวตอนนี้บ่มานะครับ <coughs> ได้ยินเสียงคนมันมาเหรอครับ ปลาคอ เมื่อย เมื่อยไข่นะ <laughs> ไอ้เป็นบักฮุงนะครับเด้อ ได้มันได้สองหน่วยนะครับ บักฮุง ถอยเบิ่งกัน โอ้ตำตะกล้วยต้นนี้ผม โอ้ยตาย เหยียบยังอีก ตำตะกล้วยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับเด้อขอมารับชมรับฟังอายุผมนี่เขามาอัปเดตตัดหญ้าขึ้นแล้วก็ตัดหญ้าออกแล้วต้นไม้เห็นต้นไม้แล้วมันงามดีก็เลย เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ เด้อ เอ่อขอบคุณครับขอบคุณอีหลีขอบคุณอีหลีขอบคุณครับ